มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ซ้ำเหลือน้อยเดียว นิ้วมือเข้า เหลือต๋าน่าจะ 6 หุนเนาะ ฮูมันเหลือประมาณ 6 หุน ทำเสร็จไหมวันนี้ เสร็จอยู่ เสร็จอยู่ เดี๋ยวต่อท่อเรียบร้อยแล้วก็มีละเนาะ ซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยละ ฝุ่นสนิมคือมันเป๋นน้ำสนิมเหล็กเนาะ เป๋น นี่เหลือแต่ต่อท่อนี่ ก็คาดว่าจะบ่เข้าถังกรองละ ต่อตรงออกไปตี้บ้านเลยนี่เนาะ จากถังกรองนี่บ่ใจ๊ละ ไม่ใช้แล้ว ลงจากแท็งก์สูงมาก็ลวดเข้าบ้านเลย อันขาตั้งนี่ก็มันเกะกะเลย ขาตั้งนี่มันเกะกะ เอาไว้ก่อน <coughs> อันนี้สารกรองในนี้เอาออกบ่ได้ มันอันนี้หยังก็ สนิมเหล็กมันเกาะกั๋น มันเกาะจ๋นเป๋นก้อนเหมือนกับเฮาใจ๊ซีเมนต์อะ คล้ายๆ ตี้เปิ้นผสมซีเมนต์เสร็จเรียบร้อย มันแข็งเลย มันเลยออกบ่ได้เนาะ อุปกรณ์ท่อเยอะแยะ ก็ได้เวลาจะออกทำงานแล้วเนาะ สักครู่ก็จะลงแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะลงละ ไลฟ์ช่วงเวลาหยุดพักเฉยๆ